สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ขออนุญาตขายชุดช่องแอร์นะครับ ตรงรุ่น dmax ปี 11 นะครับ มันต่างกันยังไง ก็คือว่าถ้าเป็น dmax ปี 07 เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ 07 08 จะเป็นสีดำเป็นสีเทาแบบนี้นะครับเผอิญผมมีตัวอย่างอยู่ข้างบนแต่ไม่ได้เอาลงมา เพราะว่าจะขายชุดนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับดูได้เลย ตัวนี้ตรงรุ่น ปี 11 นะครับ สามารถถอดของเก่าและเอาตัวนี้ไปใส่ได้เลย ตั้งแต่ปี 07 ถึงปี 11 นะครับ ถ้าเป็น dmax ปี 02 ถึง 06 ก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องแปลงปลั๊กไฟขอทางนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดเพื่อนๆใน YouTube นะครับ จะเอาไปใส่ dmax ปี 02 ถึง 06 ก็ใส่ได้ แต่ต้องแปลงเนี่ยครับสวิตช์ไฟขอทางตรงนี้ นะครับ ปรึกษาผมได้นะครับ แต่ถ้าเป็น dmax ตั้งแต่ปี 07 ถึงปี 11 นะครับ สามารถเอาชุดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ ราคาทั้งหมดที่เห็นในรูปนะครับ 7,000 บาทรวมส่งด่วนทั่วไทยครับ ได้ครบๆแบบนี้ไปเลยนะครับ พร้อมติดตั้งเลยนะครับ สามารถใส่ของเก่าแทนของเก่าได้เลยตั้งแต่ปี 07 ถึงปี 11 โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ มีนาฬิกา มี นี่นะครับ ช่องใส่นามบัตร มีเครื่องเล่น นะครับ สวิตช์ปรับอุณหภูมิแอร์ คือครบชุดตามรูปเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ เอาไปใส่ได้เลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดช่องแอร์ dmax ตรงรุ่นปี 11 สามารถใส่ได้เลย ตั้งแต่ปี 07 ถึงปี 11 นะครับ ถ้าเป็นปี dmax ปี 02 ถึง 06 ใส่ได้ต้องแปลงปลั๊กไฟขอทางนะครับ ราคาทั้งชุดตามรูปเลยนะครับ 7,000 บาทรวมส่งด่วนทั่วไทยนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ 087-275-5588 ป๋อมครับ สะดวกรับสายหลังเที่ยงถึงประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ ช่วงเช้าๆผมไม่ค่อยสะดวกรับสายเพราะว่าต้องทำงานประจำยุ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ชื่อเพจของผมให้เข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับ มีอะไรสงสัยติดต่อถามเข้ามาได้นะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ